สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันนะครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกครั้งครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลฟุตบอลวันนี้กัน โค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆทุกคนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม เรามาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้วันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 ซึ่งวันนี้โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจ มาวิเคราะห์ให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ทั้งหมด 4 คู่ครับ โดยในเกมวันนี้โค้ชเฮียได้เลือกฟุตบอลกระชับมิตร ระดับสโมสรของลีกยุโรป ซึ่งจะลงเตะในช่วง pre-season ก่อนฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดขึ้น โดยในเกมวันนี้ก็มีทั้งสโมสรลิเวอร์พูลจะพบกับทีมบาเยิร์นมิวนิกที่จะเริ่มคิกออฟเวลา 6:30 บ้านเรา แล้วคู่ถัดไปก็เป็นอาร์เซนอลจะพบกับโมนาโก คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง คู่ถัดไปก็จะเป็นยูเวนตุสจะพบกับเรอัลมาดริด คู่นี้ก็จะเริ่มคิกออฟเช้าวันพฤหัสเวลา 6:30 ส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นทีมเชลซีพบกับทีมดอร์ทมุนด์คู่นี้ก็จะคิกออฟเวลา 7:30 ของเช้าวันพฤหัสเช่นกันครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมลิเวอร์พูลจะพบกับทีมบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ก็เตะสนามเป็นกลาง เตะกันที่ประเทศสิงคโปร์ โดยเริ่มคิกออฟเวลา 6:30 เรทราคาคู่นี้ให้ทางบาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานในฤดูกาลที่แล้วของทั้งสองทีมกันครับ มาเริ่มกันที่ลิเวอร์พูล เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมนี้จะมาพบกับทีมบาเยิร์นมิวนิกซึ่งฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 3 ครั้ง แล้วก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่ได้ไปได้ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันย้อนไปปี 2019 เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีมบาเยิร์นมิวนิกก็เปิดบ้านและแพ้กับทีมลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 3-1 แล้วเรามาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลกันครับ พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็ชนะทีมเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 4-0 โดยนัดก่อนหน้านั้นพวกเขาออกไปเยือนทีมกอตเตอร์เฟียสแล้วก็เสมอกันมาได้ด้วยสกอร์ 4-4 ก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมคาสลูแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ 4-2 แล้วเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมลิเวอร์พูล 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางลิเวอร์พูลชนะมาได้ถึง 7 นัด และเสมอไป 3 นัด โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง 4 นัด เจ๊าไป 2 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดและ under ไป 4 นัด และเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมบาเยิร์นมิวนิกกันนะครับ พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่องเช่นกัน แล้วก็ออกไปเยือนทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 แล้วณก่อนนั้นพวกเขาลงเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นการพ่ายแพ้มาด้วยสกอร์ 2-1 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบาเยิร์นมิวนิก 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาแค่ 1 นัด เจ๊าไป 1 นัด และเสียราคาไปถึง 8 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 100% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัดและ under ไปถึง 7 นัด เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมนัดอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายนะครับของทั้งสองทีมที่จะลงเตะในทวีปเอเชียของเรา โดยในเกมนี้จะเตะสนามกีฬาแห่งชาติของประเทศสิงคโปร์ เกมนี้ทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็น่าส่งผู้เล่นตัวหลักๆ ลงสนามในเกมนี้ได้ครบทุกตำแหน่ง โดยในเกมนี้พวกเขาน่าจะลองผู้เล่นตัวใหม่ๆ ที่ได้มาในฤดูกาลนี้ทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกโซบอสซาไลที่เป็น2มิดฟิลด์ตัวใหม่ จะมาช่วยทีมในการทำเกมรุกในฤดูกาลนี้ โดยที่เป็นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูน่าจะใช้อลิซงเบเกอร์ แผงแบ็กโฟเกมนี้น่าจะวางเวอร์จิลฟันไดกับตันพีคนใหม่ลงเล่นร่วมกับบาฮิมโคนาเต้ แบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรบินสัน ส่วนแบ็กขวาก็เป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน มิดฟิลด์3คนเป็นเคอร์ติสโจน ลงคุมเกมกลางสนามร่วมกับอเล็กซิสแบ็กอลิสเตอร์ กับโดมินิกสโตบอสซาไลส่วน3ประสานในหน้าเกมนี้เป็นโมฮัมหมัดซาร่าแต่ลงทำเกมรุกร่วมกับดิเอโกโซตากับลุยดีอาสมาดูทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกกันนะครับ ของกุนซือโทมัสทูเคิลเกมนี้พวกเขาน่าจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามได้เช่นกันครับ โดยเกมนี้พวกเขาน่าจะไม่มีซาดิโอมาเน่ซึ่งเป็นเด็กเก่าของทีมลิเวอร์พูลตัดสินใจย้ายทีมไปเล่นในลีกซาอุ โดยเกมนี้ผู้รักษาประตูน่าจะวางแยนซอมเมอร์ ลงเฝ้าเสา ส่วนกองหลังตัวหลักน่าจะเป็นมัตไทเดอลีกจับคู่กับคิมมินแจ ซึ่งพวกเขาได้มาใหม่จากทีมนาโปลีแบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นอัลฟองโซเดวิสส่วนแบ็กขวาเป็นนุสเซอร์มัสซาอุย มิดฟิลด์ตรงกลางสนามน่าจะใช้โจชัวคิมมิดจับคู่กับคอลลากไลเมอร์ที่พวกเขาก็ได้มาใหม่ในฤดูกาลนี้เช่นกันสามมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้น่าจะใช้แชทกีนาบี้ลงเล่นเกมรุกร่วมกับเจ้ามูเซล่า อีกคนก็น่าจะใช้ลีลอยซานเน่ ส่วนตัวหน้าตัวเป้าวันนี้น่าจะใช้มาติสเตล เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกัน โดยเป็นทางลิเวอร์พูลที่มีความพร้อมด้านตัวผู้เล่นมากกว่า เพราะทางทีมบาเยิร์นมิวนิกขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายราย ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ ทั้งมานูเอล นอยเออร์กับโทมัสมุลเลอร์สองผู้เล่นตัวเก่าที่ไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้ โดยฟอร์มนัดล่าสุดนะครับเป็นทีมลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้ดีมาก โดยถล่มเลสเตอร์ซิตี้มาได้ด้วยสกอร์ถึง 4-0 โดยผลงานการอุ่นเครื่อง 3 นัดหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้กับทีมใดเลยนะครับแล้วก็ชนะมาได้ถึง 2 นัดและเสมออีก 1 นัด โดยผลงานการอุ่นเครื่อง 2 นัดหลังสุดของทีมบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาเก็บชนะได้ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัด เกมนี้ถ้าคู่มาเจอกันโค้ชเฮียยังมองว่าเป็นทางทีมลิเวอร์พูลยังดูได้เปรียบกว่าในด้านตัวผู้เล่น แล้วเรทราคาเกมนี้ก็ให้ทางบาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียก็ยังคิดว่าเป็นทางลิเวอร์พูลที่ไม่น่าจะพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้นะครับ ซึ่งแมตช์นี้เป็นเกมกระชับมิตรโค้ชเฮียยังมองว่าน่าจะยิงประตูกันได้ค่อนข้างเยอะครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองลิเวอร์พูลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียเน้นไปที่สกอร์สูง ฟันธงคู่นี้โค้ชเฮียให้ลิเวอร์พูลจะเสมอกับทีมบาเยิร์นมิวนิกไปที่สกอร์2-2 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 2 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมอาร์เซนอลซึ่งเป็นรองแชมป์ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว เกมนี้จะเปิดสนามอาร์เมเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมโมนาโก ทีมอันดับ 6 ของลีกเอิง จะเริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเป็นราคาคู่นี้ให้ทางอาร์เซนอลเป็นต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 มาดูผลงานการพบกันเอง head to head ของทั้งคู่ครับ คู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้ง แล้วก็เป็นทางอาร์เซนอลชนะมาได้ 1 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้ง โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็ต้องย้อนไปปี 2015 ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ไปทางโมนาโกเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์2-0 และมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอาร์เซนอล 10 นัดหลังสุด เป็นทางอาร์เซนอลชนะมาได้ 5 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 4 นัด โดยผลงานช่วงปรีซีซั่นพวกเขาก็ลงอุ่นเครื่องมาทั้งหมด 4 นัดก็ชนะไปได้ 2 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัดโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาลงอุ่นเครื่องก็สามารถเอาชนะทีมบาร์เซโลนาไปได้ด้วยสกอร์5-3 และนัดก่อนหน้านั้นก็อุ่นเครื่องแพ้กับแมนยูไป 2-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 5 นัดและเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 นัด เจ้า 1 นัดและอันเดอร์ไป 4 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมโมนาโกกันครับ 10 นัดหลังสุดเป็นทางโมนาโกชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 5 นัด โดยในช่วงปรีซีซั่นนี้พวกเขาได้ลงอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 6 นัด แล้วก็ชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดพวกเขาออกไปเยือนเจนัวและแพ้มาด้วยสกอร์1-0 แต่ 3 นัดก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะมารวดทั้ง 3 นัด โดยอุ่นเครื่องกับโบโลญญาชนะมา 3-2 และนัดก่อนหน้านั้นก็ชนะลีดมาได้ด้วยสกอร์2-0 แล้วอีกนัดก็ชนะรีเบติสมาด้วยสกอร์3-1 โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 3 นัด เจ้า 1 นัดและเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 33.3% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัดและอันเดอร์ไป 5 นัด โดยทางเกมนี้ทีมอาร์เซนอลน่าจะขาดเคเลนไลท์ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวใหม่ที่เขาเพิ่งซื้อมาจากเวสต์แฮมเพราะมีการบาดเจ็บจากการอุ่นเครื่องกับบาร์เซโลนาแต่เกมนี้พวกเขาน่าจะส่งไคฮาวเวิร์ดซึ่งพวกเขาได้มาจากทีมเชลซี เกมนี้พวกเขาน่าจะส่งลงเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ลงทำเกมร่วมกับมาร์ตินโอเดกาแล้วให้จอร์จินโญ่ลงเป็นมิดฟิลด์ตัวคุมเกม ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้น่าจะให้ตัวหลักอย่างกาเบียนจับคู่กับวิลเลียมซาลีบาสามประสานในแดนหน้าเกมนี้น่าจะใช้บูกาโยซาก้าลงทำเกมรุกร่วมกับเลอันโดทอสซาแล้วให้กาเบรียลเจซุสลงเล่นเป็นตัวหน้าตัวเป้าคอยลาดตากายในเกมนัดนี้ ส่วนทางทีมโมนาโกเกมนี้พวกเขาน่าจะขาดบิลเอมโบโลแนวรุกคนเก่งของทีม ซึ่งยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนตำแหน่งอื่นๆพวกเขาน่าจะส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามกันได้ครบครับ ส่วนกองหลังเกมนี้น่าจะใช้กิยาโมบาริปาน ลงคุมเกมรับร่วมกับอีรันโอคู ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางสนามน่าจะใช้ยูซุฟโฟฟาน่าลงคุมเกมร่วมกับโมฮัมหมัดคามาร่าสามแนวรุกน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์โกโลวินจะลงเล่นร่วมกับเควินโฟแลนด์ส่วนตัวหน้าตัวเป้าวันนี้น่าจะใช้วิสซามเบนเยดด้าเกมนี้ก็เป็นทางทีมอาร์เซนอลนะครับที่เกมที่แล้วพวกเขาก็ได้ความมั่นใจกลับมาจากการชนะทีมบาร์เซโลนาโดยทางกุนซือมิเกลอาร์เตต้าน่าจะใช้เกมนี้เป็นการอุ่นเครื่องนัดสุดท้าย ก่อนที่จะกลับมาเล่นกับแมนซิตี้ในอีก 4 วันข้างหน้า ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์โดยเกมนี้พวกเขาก็ได้เปรียบที่กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง แล้วก็มาเจอทีมไม่แข็งแกร่งมากนะครับอย่างทีมโมนาโก ซึ่งเกมนี้โค้ชเฮียยังมองว่าถ้าอาร์เซนอลเล่นเต็มที่ในนัดนี้และหวังผล โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บชนะนัดนี้ได้แน่นอนครับเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่อาร์เซนอลเป็นต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮียยังชอบทีมอาร์เซนอลมากกว่านะครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่ออาร์เซนอล สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่เกมนี้อาร์เซนอลจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนโมนาโกไปได้ด้วยสกอร์3-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 3 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมยูเวนตุส เกมนี้จะลงอุ่นเครื่องกับทีมเรอัลมาดริด คู่นี้ลงเตะเวลา 6:30 นซึ่งเป็นตอนเช้าของวันพฤหัสเรทราคาคู่นี้ให้ทางเรอัลมาดริดเป็นต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูก มาดูผลงานของยูเวนตุส เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับ 7 ในลีกกันโชซีเรียอาของประเทศอิตาลี เกมนี้จะมาอุ่นเครื่องกับทีมเรอัลมาดริดซึ่งเป็นรองแชมป์ของลาลิกาสเปน โดยผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางยูเวนตุสชนะมา 3 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 5 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อปี 2022 แล้วก็เป็นทางเรอัลมาดริดที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของยูเวนตุส 10 นัดหลังสุด พวกเขาชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ยูเวนตุสลงเล่น ก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมเอซีมิลานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เสมอกันไปด้วยสกอร์2-2 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 3 นัด เจ๊าไป 3 นัดและเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัดและ under ไป 7 นัด ข้ามมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเรอัลมาดริด 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางเรอัลมาดริดชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่เรอัลมาดริดลงเล่นก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมบาร์เซโลนาแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์3-0 และนัดก่อนหน้านั้นก็อุ่นเครื่องกับทีมแมนยูแต่พวกเขาชนะมาได้ด้วยสกอร์2-0 อีกนัดก่อนหน้านั้นก็อุ่นเครื่องกับทีมเอซีมิลานแล้วพวกเขาก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์3-2 โดยผลงานของพวกเขา 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 4 นัดและเสียราคาไป 6 นัด มีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 2 นัด เจ้าไป 3 นัดและ under ไป 5 นัด เกมนี้พวกเขาจะลงอุ่นเครื่องในช่วง pre-season ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเกมนี้ยูเวนตุสของกุนซืออาเลกี้น่าจะส่งชุดใหญ่ลงสนามกันได้ครบครับ แผงกองหลังเกมนี้น่าให้ตัวหลักอย่างดานิโลลงคุมเกมรับร่วมกับเบลเมอร์ ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางสนามน่าจะใช้มานูเอลโลคาเตลี่ลงคุมเกมร่วมกับฟาบิโอมิเลตติ โดยในเกมรุกน่าจะใช้เฟเดริโกเคียซ่าลงทำเกมรุกร่วมกับมอยเซ่คีนข้ามมาดูทางทีมเรอัลมาดริดกันครับของกุนซือคาร์โลแอนเชลติที่เกมนี้ก็น่าใช้ชุดใหญ่ลงสนามเช่นกันครับ โดยคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้น่าจะใช้อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ลงคุมเกมรับร่วมกับเดวิดอาราบา ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 3 คนน่าจะใช้จูเอมานี่ลงเล่นร่วมกับลูก้าโมดิชอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮม ส่วนแนวรุกวันนี้น่าจะใช้ทั้งโรดิโก้ลงเป็นศูนย์หน้าคู่กับทางวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งเป็นแผนการเล่นใหม่ของโค้ชคาร์โลแอนเชลติในระบบ 3-1-2 ที่จะมาใช้เล่นในฤดูกาลนี้ โดยการอุ่นเครื่อง 3 นัดหลังสุดของทางทีมเรอัลมาดริดพวกเขาก็เพิ่งมาสะดุดในนัดสุดท้ายที่แพ้กับทีมบาร์เซโลนา 3-0 โดยก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะรวดมาทั้ง 2 นัดในการอุ่นเครื่อง ส่วนทางทีมยูเวนตุสก็เพิ่งลงอุ่นเครื่องมานัดเดียว แล้วก็เสมอกับเอซีมิลานด้วยสกอร์2-2 เรทราคาคู่นี้เป็นทางเรอัลมาดริดเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าด้วยชื่อชั้นนักเตะ และระบบการเล่นของโค้ชคาร์โล แอนเชลอตติที่มีความลงตัวมากกว่า ก็น่าจะทำให้เกมนี้พวกเขาเป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมเรอัลมาดริดสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมเรอัลมาดริดจะชนะทีมยูเวนตุสไปได้ด้วยสกอร์3-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเชลซีจะพบกับทีมดอร์ทมุนด์คู่นี้จะลงเตะเช้าวันพฤหัสเวลา 7:30 นโดยเรทราคาคู่นี้เป็นทางเชลซีเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของเชลซีครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับ 12 ในพรีเมียร์ลีกทีมนี้ต้องมาเจอกับทีมดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นรองแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และมาดูผลงานการพบกันเอง head to head ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 2 ครั้ง โดยเป็นการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ 1 ครั้ง และผลงานนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็เป็นทางเชลซีเปิดบ้านเอาชนะทีมดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์2-0 แต่นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์ชนะมาได้ด้วยสกอร์1-0 เรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเชลซี 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมเชลซีชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 3 นัด โดยช่วงปรีซีซั่นนี้ทางทีมเชลซีก็ลงอุ่นเครื่องมาทั้งหมด 4 นัด ก็ยังไม่แพ้กับทีมใดเลยนะครับ โดยชนะไปถึง 3 นัดและเสมออีก 1 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่เชลซีลงเล่น ก็ชนะทีมฟูแล่มมาได้ด้วยสกอร์2-0 ส่วนนัดก่อนหน้านั้นก็อุ่นเครื่องเสมอกับทีมนิวคาสเซิลไป 1-1 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 5 นัด เจ๊าไป 2 นัดและเสียราคาแค่ 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50%สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดและ under ไป 4 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมดอร์ทมุนด์10 นัดหลังสุดไปทางดอร์ทมุนด์ชนะไปได้ 8 นัดและเสมอ 2 นัด แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 10 นัดหลังสุด โดยก่อนหน้านี้พวกเขาลงอุ่นเครื่องมา 5 นัดก็ชนะรวดมาทั้ง 5 นัดเลยครับ โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงอุ่นเครื่องก็เป็นทางดอร์ทมุนด์นะครับที่ชนะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์3-2 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 6 นัดและเสียราคาไปแค่ 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60%สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัด เจ๊า 1 นัดและ under ไป 3 นัด เกมนี้ก็เป็นการอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ของทีมดอร์ทมุนด์ที่จะลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่เกมนี้ต้องมาเจอกับทีมเชลซีครับ โดยเกมนี้ทางเชลซีของกุนซือคนใหม่อย่างเมาริซิโอ ปอเชตติโน เกมนี้พวกเขาน่าส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามกันได้ครบเลยนะครับ โดยเกมนี้น่าจะลองผู้เล่นตัวใหม่ๆที่พวกเขาเพิ่งได้มาในฤดูกาลนี้อย่างศูนย์หน้าคนเก่งอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเกมนี้น่าจะลงทำเกมรุกร่วมกับลาฮิมสเตอร์ลิงส่วนในแผงมิดฟิลด์น่าจะใช้เอนโซเฟอร์นันเดสลงคุมเกมตรงกลางสนามส่วนกองหลังก็น่าจะใช้ตัวเก๋าอย่างดิเอโก้ซิลวาลงคุมเกมรับร่วมกับเบนชิตเวลมาดูทางฝั่งดอร์ทมุนด์ของกุนซือเอเดนแทซิตเกมนี้พวกเขาก็น่าส่งชุดใหญ่ลงสนามได้เช่นกันโดยเกมนี้น่าใช้ยูเลียนบันลงคุมเกมกลางสนามส่วน3กองหน้าเกมนี้น่าจะเป็นมาโก้ลอยลงทำเกมรุกร่วมกับยอเดลมาเล่นส่วนอีกคนก็น่าจะเป็นดาวรุ่งอย่างมูโกโก้ โดยเกมนี้ทั้งคู่มาอุ่นเครื่องกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาผลงานล่าสุดในการลงอุ่นเครื่องทั้งสองทีมก็ทำงานได้ดีพอกันครับโดยนัดล่าสุดเชลซีก็ชนะฟูแล่มมาด้วยสกอร์2-0 ส่วนทางดอร์ทมุนด์ก็ชนะทีมแมนยูมาได้ด้วยสกอร์3-2 เรทราคาคู่นี้ให้เป็นทางเชลซีต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสีกันมากครับแต่ด้วยระบบการเล่นของทีมดอร์ทมุนด์กับความพร้อมของตัวผู้เล่นที่มีมากกว่าแล้วเกมนี้ต้องมาเจอกับทีมเชลซีซึ่งเปลี่ยนกุนซือคนใหม่คู่นี้โค้ชเฮียเชื่อว่าทีมดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมดอร์ทมุนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่ทีมเชลซีจะเสมอกับทีมดอร์ทมุนด์ไปที่สกอร์2-2ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง4คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆกันไปครับโค้ชเฮียก็จะมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง4คู่นะครับเริ่มที่คู่แรกลิเวอร์พูลพบกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นราคาคู่นี้ให้ทางบาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อได้ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองลิเวอร์พูลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงครับ ถึงคู่อาร์เซนอลพบกับโมนาโกในราคาคู่นี้ให้ทางอาร์เซนอลเป็นต่อ1ลูก สูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งครบ3คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมอาร์เซนอลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ยูเวนตุสพบกับเรอัลมาดริดในราคาคู่นี้ให้ทางเรอัลมาดริดเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่3ลูกคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมเรอัลมาดริดสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงมาถึงคู่สุดท้ายครับเป็นเชลซีพบกับดอร์ทมุนด์ในราคาคู่นี้ให้ทางเชลซีเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมดอร์ทมุนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงครับ สำหรับในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียแล้วจะลงทุนโค้ชเฮียก็ขอให้รับทราบกันทั่วหน้าเลยนะครับจะจากกันไปในวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่กับโค้ชเฮียได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ